พลตำรวจตรีอภิรักษ์หงส์ทอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา พร้อมเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรท้ายเหมือง จัดการแถลงข่าวการล่อซื้อกัญชา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรท้ายเหมือง สืบทราบว่านายสมหมายทองด้วง อายุ 59 ปี อยู่บ้านเลขที่ 79 หมู่ 3 ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ได้มีพฤติกรรมในการจำหน่ายกัญชา จะแบ่งกัญชาขายเป็นแท่งใส่ขวดแก้วรอจำหน่ายให้กับลูกค้าขาประจำ จึงได้ทำการวางแผนล่อซื้อ โดยสามารถจับกุมนายสมหมาย ได้กัญชาแท่งแบ่งขายจำนวน 11 แท่ง บรรจุในขวดแก้ว และอีก 1 แท่ง น้ำหนักรวมพลาสติกห่อหุ้ม 550 กรัม ซุกซ่อนอยู่ภายในช่องลับภายในห้องน้ำในบ้านของนายสมหมาย พร้อมอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ 1 กระบอก อาวุธปืนยาวเดี่ยวลูกกรด 1 กระบอก และได้ทำการขยายผลให้นายสมหมายล่อซื้อกัญชาจากนางประภัยศรีรัตน์อายุ 49 ปี อยู่บ้านไม่มีเลขที่ หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ได้อีกจำนวน 1,100 กรัม พร้อมเงินสดจำนวน 34,300 บาท สร้อยคอทองคำหนัก 1 สลึงจำนวน 1 เส้น พร้อมพระเลี่ยมทอง 1 องค์ สร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท 1 เส้น พร้อมไม้มงคลเลี่ยมทอง 1 ชิ้น สร้อยข้อมือทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 1 เส้น สมุดเงินฝากธนาคารกรุงเทพ สาขาท้ายเหมือง ชื่อบัญชีนางประภัยศรีรัตน์จำนวน 1 เล่ม สมุดเงินฝากธนาคารออมสิน สาขาท้ายเหมือง ชื่อบัญชีนางประภัยศรีรัตน์จำนวน 1 เล่ม สมุดเงินฝากธนาคารกรุงเทพ สาขาท้ายเหมือง ชื่อบัญชีนายชลอศรีรัตน์จำนวน 1 เล่ม และได้ขยายผลทำการล่อซื้อต่อจากนายพิชัยหรือไข่พัชรภูริเดช อยู่บ้านเลขที่ 60 หมู่ 7 ตำบลมะลุย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยทำการล่อซื้อที่บ้านเขากล้วย ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ได้กัญชาจำนวน 2 แท่ง พร้อมเงินสดจำนวน 110,000 บาท รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีดำ หมายเลขทะเบียน กไก่ คควาย 9579 กระบี่ และได้ขยายผลเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2555 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ทำการล่อซื้อจากนายกวีธรรมสิริทวัฒน์ อยู่บ้านเลขที่ 227 หมู่ 3 ตำบลคลองชะอุ่น อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนางเบญจลักษณ์ธรรมสิริทวัฒน์ อยู่บ้านเลขที่ 1/1 หมู่ 3 ตำบลพุนพิน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยนัดส่งยาเสพติดกันที่ถนนเพชรเกษม ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ได้ของกลางกัญชาจำนวน 4 แท่ง รวม 4 กิโลกรัม พร้อมโทรศัพท์จำนวน 2 เครื่อง และสามารถยึดรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว หมายเลขทะเบียน ชกช สบฤษี 620 กรุงเทพ สร้อยคอทองคำหนัก 20 บาทจำนวน 1 เส้น และเลี่ยมทอง 1 องค์ สร้อยคอทองคำหนัก 9.670 กรัมจำนวน 1 เส้น สร้อยข้อมือทองคำหนัก 76.17 กรัมจำนวน 1 เส้น แหวนทองนามสกุล 90% หนัก 28.290 กรัมจำนวน 1 วง แหวนทองพลอยแดง 90% หนัก 9.810 กรัมจำนวน 1 วง กำไลข้อมือทองฝังเพชร